สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนใส่วิทยุแบบนี้นะครับผมเกมรถบัสอินโดนะครับ นี่นะครับ วิทยุเอาล่ะเดี๋ยวผมเล่นเกมมาประมาณสามปีครับเกมนี้ผมก็เพิ่งรู้ครับว่าใส่ยังไงเอาล่ะเพื่อไม่การเสียเวลาก็ผมมีเว็บเบราว์เซอร์ครับผมเข้าไปเลยครับคราวนี้ก็พิมพ์ไปเลยครับชื่อวิทยุชื่อช่องอะไรพิมพ์ว่า เอฟ เอ็ม System แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งรอสักครู่ System อ่านี่นะครับผมอืมรอนะครับโอเคมาแล้วครับผมแล้วจากนั้นก็พิมพ์ชื่อวิทยุที่ชอบเลยครับของไทยนะครับผมสมมุติว่าผมชอบลูกทุ่งมหานครนะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า นะครับก็กดโอเคนะครับแล้วก็ทำการคัดลอกเลยครับผมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวหนึ่งที่ไม่ทำเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกทั้งหมดดิไม่ได้วะเออปิดอันนี้ดิโอเคเดี๋ยวทำการสืบค้นก็ได้สืบค้นพอสืบค้นแล้วก็อ้าวแล้วจากนั้นก็ทำการคัดลอกเลยครับผมน่าจะเป็นอันนี้นะใช่ดูดิใช่ไหมวะไม่ใช่เนี่ยวะเอ่ออะไรอ่ะต้องเป็นอะไรนะ S C แป๊บนึงนะครับขอสักครู่ขออภัยด้านนี้นะครับผมครับผมหลังจากเข้ามาในเกมแล้วนะครับกดไปเลยครับผมแล้วก็กดตรงรูปนี้นะครับเพลงเพลงแล้วก็เสร็จเดี๋ยวขออนุญาตลบแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะสอนผมลืมผมลืมโอเคแล้วจากนั้นแล้วก็กดตัวนี้ครับแล้วก็ใส่ชื่อวิทยุใส่ชื่อวิทยุเหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่เหมือนเดิมดิมาทำใหม่พอดีมันผิดพลาดไปนิดนึงนี่ครับวิทยุที่ผมชอบเอ่อโอเคแล้วก็ใส่ชื่อโค้ดขึ้นสัญญาณของวิทยุครับผมโอเคเราจะเสร็จแล้วครับก็กดชึบแล้วก็ชึบแล้วก็กดเล่นเลย
จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันค ยนอน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสอนใส่วิทยุเกมรถบัสอินโดนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปเออผมลืม ผมลืมอันนี้ครับ เอ้ย เอ่อถ้าถ้าจะฟังวิทยุไปด้วยนี่ ผมอยากจะบอกว่า ต้องเปิดเน็ตฟังครับ ถ้าปิดเน็ตฟังมันฟังไม่ได้ครับ ถ้าถ้าจะเล่นเกมเนี้ยแล้วฟังวิทยุไปด้วยมัน มันต้องเปิดเน็ตครับ ถ้าไม่เปิดเน็ตมันฟังไม่ได้ครับผม เพราะว่า มันไม่มีคลื่นสัญญาณไง ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ